สวัสดีครับ พบกับบรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง มาเบิ่งควายน้อยกินหญ้าครับ อันนี้ควายน้อยของเฮาสองตัวแล้วก็ของป้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นกำลังหากินหญ้าอยู่น่ารักน่ารักครับ อืมหาเล็มหญ้านะครับ ควายน้อย บรรยากาศยามแลงครับพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้วครับพี่น้องฟังพุ่นกะนกเอี้ยงเลี้ยงควายครับสองตัวพู้นบนหลังควายบา บา บาเอ้ย บา อันนี้ควายน้อยลูกอีบามั้งครับ บา บาเอ้ยกับพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆครับควายน้อยน่ารักน่ารักครับ มันหาเล็มกินหญ้าผักซีเสียดมั้ง เห็นบ่หืมนี่มาหาแม่ไปไปยังไปหาแม่ตัวนี้ดิหาแม่บ่ไปแล้ว ไปไปหาแม่ไปกลับบ้านจะไปหาแม่เพิ่นครับ <coughs> บาตัวนั้นชื่อบาเนาะไปก้าวไปเลี้ยงควายน้อย กินหญ้าอิหยังกินบ่เนี่ย <laughs> ตกใจ เดี๋ยวไปหาแม่เพิ่นครับแม่เพิ่นนี่ได้ลูกสี่ตัวแล้วครับ บา บาเอ้ยกาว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 ทักทายหน่อยเร็วอืมกินอย่างเดียวครับหญ้าหลายหญ้าดอกผักบุ้งกับหญ้าไอ้หญ้าหวายครับหัวหญ้าหวายมีดอกผักบุ้งนี่ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับควายกินหญ้าครับมิมี่มิมี่มานี่เร็วมาเลี้ยงควายเร็วอันนั้นเพิ่นก็มาเลี้ยงควายซุมื้อครับพอไปไสแล่นนำก้นเบิดมิมี่อันนี้ชื่อบักมี่ครับ บักมี่ลูกขนุน บักมี่สวัสดีหน่อยเร็วมี่สวัสดีหน่อยเร็วไปไหนมาไปไหนมาวะบักมี่ดีใจเดี๋ยวบักมี่นี่แหลมเดี๋ยว บักมี่มักไปเลี้ยงควายครับ ไปกับพ่อไปดูดูครับ นี่ครับ บักมี่เร็ว ลุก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  อิหยังกาวบา หวงลูกบ่ ไปครับ คลิปนี้ก็จบด้วยบรรยากาศ ควายน้อยนะครับทุกคน นี่ครับ ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ